ถ้าเป็นคฤหัสถ์แล้วก็ไม่ได้เข้าใจเรื่องพระวินัยเลยนะคะ ก็อาจจะทำสิ่งซึ่งขัดต่อพระวินัย บางท่านไม่ใส่บาตรนะคะ ท่านบอกว่าลำบากค่ะ ใส่เงินดีกว่า สะดวกมากสำหรับพระเป็นปัจจัยที่ท่านจะใช้สอยได้ทุกอย่าง นี่คือผู้ที่ไม่เข้าใจเรื่องของพระวินัยนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะทำให้ไม่เข้าใจจุดประสงค์จริงๆของพระธรรมว่าเพื่อการขัดเกลากิเลส ผู้ที่จะบวชเป็นพระภิกษุนะคะ ก็ต้องเป็นผู้ที่รู้จักตัวเองว่าเป็นผู้ที่มีกิเลสมากนะคะ ซึ่งทุกคนไม่ว่าจะเป็นบรรพชิตหรือคฤหัสถ์เนี่ยค่ะ ถ้าเป็นผู้ที่เริ่มรู้จักตัวเอง ก็จะเห็นตัวเองว่าไม่ดีนะคะ ซึ่งไม่ดีในที่นี้หมายความว่าไม่ดีเพราะเต็มไปด้วยกิเลส ถ้าใครยังไม่เห็นกิเลสของตัวเองเลย ผู้นั้นก็จะไม่ขัดเกลากิเลสจะไม่ต้องแม้แต่ฟังพระธรรม ไม่ว่าส่วนหนึ่งส่วนใดของพระไตรปิฎก แต่ผู้ที่ศึกษาไม่ว่าจะเป็นพระวินัยบ้าง พระสูตรบ้าง หรือพระอภิธรรมบ้าง ก็เพื่อที่จะให้เกิดปัญญารู้จักตนเองตามความเป็นจริง เพราะฉะนั้นถ้าท่านผู้ใดนะคะ รู้สึกตัวว่ากิเลสทำให้กายวาจาไม่ดีนะคะ เป็นสิ่งที่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน เป็นทุกข์ และตนเองก็เดือดร้อนด้วย การศึกษาพระวินัยเนี่ยค่ะ จะเห็นได้จริงๆว่าผู้ที่เห็นประโยชน์นะคะ จะเห็นว่าถ้าได้ประพฤติปฏิบัติตามพระวินัยของพระภิกษุแล้ว แม้คฤหัสถ์ก็มีกายวาจาที่งาม ซึ่งสามารถจะกระทำได้จริงๆ โดยที่ไม่จำเป็นต้องเป็นเพศบรรพชิต ถ้ายังไม่ได้สะสมเหตุปัจจัยที่สามารถที่จะดำเนินชีวิตในเพศของบรรพชิตนะคะ แม้คฤหัสถ์ที่ได้เห็นประโยชน์ของการประพฤติปฏิบัติตามพระวินัย ก็ยังสามารถที่จะกระทำได้ และก็จะเห็นได้จริงๆค่ะว่าขณะนั้นเป็นกุศลจิต จะเป็นผู้ที่ละเอียดขึ้น เป็นผู้ที่รอบคอบขึ้น เป็นผู้ที่เอื้อเฟื้อแม้ด้วยวาจากับบุคคลอื่น